สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดีพี่น้องสุภุสุคนมื้อนี้ก็พบกับต้นกล้าคือเก่าอยู่ที่ช่องออนทัวร์สตูดิโอพี่น้อง พบกันยามเช้าๆบรรยากาศดีพี่น้อง ครึ้มฝน ฝนโพย ลงมา มันเป็นเม็ดน้อยๆฝนพลอยพี่น้อง ไม่นะฝนโพย <laughs> มันโพยเม็ดใหญ่นี่ฝนพลอย เป็นแบบคล้ายๆหมอกพี่น้อง แบบตกค่อยๆเป็นเม็ดน้อยๆ ให้พี่น้องเบิ่ง ฝนพลอยพี่น้องฝนพลอยฝนพลอย พี่น้องเบิ่งตะบ่ ฝนสิตกพี่น้อง ตอนนี้ตกเป็นพลอยซื่อๆแต่ว่าตกบ่แฮง มันสิตกแฮงอยู่บ่จัก ให้พี่น้องเบิ่ง บรรยากาศครึ้มแฮงแฮง ส่งบรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องประมาณเวลาหกโมง ชมบรรยากาศพี่น้องบ่มีแดดบ่นี่ อากาศเย็นเย็นพี่น้อง อากาศเย็นหนาว ทางนั้นเขาเจ้าไถนา เขาเจ้าไถนาสีดำนาพี่น้อง เขาเจ้าเตรียมสีดำนาลกกาก็มี ทั้งไถนาทั้งลกกา เจ้าเตรียมสีดำนาแล้วพี่น้อง ฝนก็กำลังมาโอ้ย ไปตกใส่ตกใส่นาสนีปลาเด้อฝนนี่ ขอให้ฝนไปตกใส่นาสนีปลานี่ ดำนาเด้ นาบ่แล้วเถื่อพี่น้องเอ้ย ต่อไปให้สิพาพี่น้อง ออกเมื่อนาพี่น้อง เมื่อส้มสวน <laughs> เมื่อเบิ่งนาบาวแล้วไถนาอยู่นาพี่น้อง เมื่อส้มสวนอยู่นา นาบาวแล้วไถนาแล้วไถสวนแม่นไถนาพี่น้อง ไถสวนเตรียมสิปลูกหญ้าให้งัวหรือว่าปลูกหยังหลายๆอย่าง ก็สิมาเบิ่ง เมื่อส้มสวนยายเลย ว่าสิมีหยังแหน่พี่น้องไปเบิ่งนำกัน กินข้าวกับหยัง กินข้าวเที่ยงกับหยัง
ยังบ่ได้กินยัง
ยังบ่ได้กิน
เออว่า
ยังบ่ได้กินข้าวเที่ยงคือบ่กิน
ยังจะได้เพื่อกิน
นี่นะบ่าวเรากำลังไถสวนพี่น้อง ไถน้ำกันปลูกน้ำกัน ไถผู้เดียวบ่ได้ไถน้ำกัน ไถผู้เดียวแต่ว่าปลูกน้ำกัน เพิ่นมาไถไว้ ทางนี้ก็สิเป็นหลังบ้านเป็นสวน อันนี้ก็กล้วยพี่น้อง กกล้วย
แม่ใช่ค่ะ
ต้นกล้วย บอมไปไทยมึงดูไทยเปลี่ยนบ่เป็นลองไทยมึงดูเฮ้ไทยบ่เป็นนี่ก็กล้วยน้อย
หัวหน่อย
กำลังปลูกใหม่
มันบ่เห็นหัวฉันเห็นแต่ใบ
อืม กำลังปลูกใหม่แต่หึงเลยกำลังปลูกใหม่แต่หึงจะว่าแบบใดบ่อันนี้มุ้ยคนนั้นบริบัติบริบัติมันบ่ได้ใส่ใจสิตายเลยนี่อันนี้เป็นกกพร้าวมีต้นพร้าวต้นอ้อยต้นกล้วยมีกอไผ่ตัวนี้สิเป็นสงสัยเป็นหน่อไม้หวานกอหน่อไม้หวานกำลังปลูกใหม่ทั้งพุ่นสิเป็นกกหมากมังกรกกหมากมังกรก็ปลูกบ่ได้ใช้ใจก็แบบก็มันก็สิบ่เป็นหมากก็เครือก็บ่ทันขึ้นซะบ่ยังแต่เป็นหมาก <laughs> นี่มันกอหัวสิงไข่กอหัวสีไข่พี่น้องหัวสีไข่กกบักเขียบมีกกพร้าวกกหมากกระถินมีหลายๆอย่างนี่กกมะฮุ่งอุ้ยกกมะฮุ่งคือเป็นหมากแล้วนี่พี่น้องกกมะฮุ่งกกน้อยๆมันเป็นหมากเลยอันนี้เป็นกกบักพริกกกมะม่วงกกหมากหมากอิหยังวะหมากทับทิมกกหมากทับทิมกกมะฮุ่งกกพร้าวท่านมันก็เป็นสวนกล้วยคือกันพี่น้องพาชมสวนสวนยายพี่น้องสวนของยายสวนของแม่ตู้พี่น้องอันนี้เฮือนแม่ตู้เพิ่นอยู่นากับหลานเพิ่นแม่ตู้ก็อยู่นากับหลานพี่น้องเพิ่นอยู่กับหลานเพิ่นอยู่กับหลานสองคนตอนนี้เพิ่นบ่ได้อยู่เพิ่นลงไปสามเขาพี่น้องพูนอยู่นาทงทงพูคนละทงพี่น้องเว้นเว้นนาอยู่นี่เพิ่นมาสามเขาอยู่นาพี่น้องแม่ตู้เพิ่นบ่ได้อยู่เพิ่นมาสามเขาอยู่นาแต่ยังน้อยก็บ่าวต้นกล้าก็อยู่กับแม่ตู้แหละพี่น้องแม่ตู้เป็นคนเลี้ยงบ่าวต้นกล้าแม่ตู้เพิ่นเป็นคนเลี้ยงจนบ่าวต้นกล้าใหญ่พี่น้องอยู่กับแม่ตู้จนใหญ่พี่น้องแล้วก็ยังหลานอีกคนหนึ่งยังน้อยๆยังหลานอีกคนหนึ่งยังน้อยพี่น้องอยู่กับแม่ตู้สองคน เลี้ยงแต่หลาน แม่ตู้เลี้ยงแต่หลานกำพร้าพี่น้อง แม่ตู้นะ เพิ่นอยู่กับหลานสองคนขณะ เพิ่นเมื่อตอนนี้เพิ่นเมื่อสามเขาอยู่นากับหลาน เมื่อสามเขาบอลห่าง นี่พี่น้อง เพิ่นอยู่กับหลานสองคนเพิ่น เฮือนหลังนี่ นี่เป็นสวนมันแก้วแม่ตู้เพิ่นเอามันแก้วมาปลูกไว้พี่น้อง จักสิเป็นหัวหรือบ่พี่น้องเอ้ย เพิ่นเอามันแก้วมาปลูก อาศัยว่า มันพอเป็นหัวแล้วก็เอาไปขุดขายพี่น้อง ไปขุดขายเอาเงิน มาเลี้ยงหลาน ซื้ออยู่ซื้อกิน นี่แหละพี่น้อง ชีวิตคนเฮา บ่มีหยังแน่นอน บ่คิดว่าเจ้าของสิเป็นลูกกำพร้าพี่น้องเอ้ย น้าบ่าวครับ ไถสวนพี่น้อง เพิ่นกำลังสิแล้ว เพิ่นไถสวนกำลังสิแล้ว อยู่โคกอยู่ป่าพี่น้อง อันนั้นนะเป็น เพิ่นเป็นน้าบ่าวพี่น้องเฮือนใกล้เฮือนใกล้กันกับบ่าวต้นกล้าแหละ แต่เพิ่นออกมาไถสวนไว้ พาชมรอบๆพาชมอัน สวนแม่ตู้พี่น้องเอามื้อนี้ ออกมาชมสวนแม่ตู้ มาชมสวน มาเบิ่งว่ามีหยังแหน่ มีแต่ป่าหญ้ารกๆพี่น้องเอ้ย บ่ได้มีใครสนใจพี่น้อง แม่ตู้เพิ่นก็ บ่ค่อยมีบ่ค่อยหันแรงบ่คือ เฮายังหนุ่มเนาะเพิ่นก็บ่ค่อยได้สนใจปานใดมันรกแรงอีหลีพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็บ่ค่อยแข็งแรงปานใด มันก็เลยรก กล้วยสุกเขียวพี่น้องนี่ อุ้ยพี่น้องกล้วยสุกเขียวพี่น้องนี่ กล้วยสุกเขียวพี่น้องอุ้ย ปาดพี่น้องกล้วยสุกเขียว คักอะลิ นี่ เต็มเครือเลยพี่น้อง ปาดตัว ยังน้อยอยู่พี่น้อง กล้วยเต็มเครือเลย มันบ่ทันใหญ่ ถ้ามันใหญ่นี่ปาดทำสิ ถ้ามันสุกนี่พอดีแซ่บ กล้วยสุกเขียวนี่ พอต้นกล้ามากๆเลยพี่น้อง จะได้มาจอบคู่มืออยู่ โอ้ยบ่เห็นหุ่งครับก็บ่หุ่ง ปลาส้มเฮือนครัวเพิ่น นี่เพื่อนครัวเรา เพื่อนครัวของแม่ตู้พี่น้อง นี่ แม่ตู้ก็บ่ได้อยู่ มันเป็นห้องน้ำแล้วก็เทิงบ่อนล้างถ้วยนำกันเลยรวมกันเลย แม่ตู้เพิ่นเมื่อ เมื่อนาพี่น้องเมื่อสามเขาอยู่นาอีกทงหนึ่ง เพิ่นบ่ได้อยู่ เงียบจิหลี สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็พวก โอ้ยบอกบ่ถูก สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามรับชมบ่าวต้นกล้าเด้อพี่น้องเด้อพบกันคลิปหน้าบ๊ายบายพี่น้อง